เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวครับพลังวันนี้ขอเสนอปีเตอร์ Schmeichel นะถ้าเอาเวลตารวม booster เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ แต่ว่าเราทำตามร้อยห้า ได้นะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปผมแนะนำเพิ่ม ห้า สกิลให้แล้วกัน ค่าพลังประตูเนี่ยโอ้โห โคตรสวยนะ ไม่ต้องโม ไม่ต้องเปล่านะแต่หลัก เก้าสิบ หมดแต่จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะ ก็คืออากาศยานล่างเนี้ยเป็นประตูที่แบบอากาศยานถือว่าน้อยมากๆนะครับในโหมดประตูเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับตัวอื่นให้ดูลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าแล้วกันเนาะผมว่าร่างเก่าหลายๆคนน่าจะมีเพราะว่าร่างเก่ามาพร้อมกับพวกคันนานะก็เลยแบบหลายๆคนน่าจะเปิดแหละถ้าเป็นประตูนะเข้าทางประตูคือร่างใหม่ดีกว่าหมดนะเอ้ยเกือบหมดนะดีกว่าแบบหลายๆอันเลยแต่ว่าดีกว่าบวกมันหนึ่ง สอง สามนะแต่ว่าจุดหนึ่งที่ต่างเลยคืออากาศยานนะร่างเก่าเห็นไหมดีกว่าเยอะมากอ่ะโอ้โหร่างใหม่คืองงเลยว่าทำไมมันทำออกมาแบบอากาศยานน้อยก็ไม่รู้นะลองเปรียบเทียบกับเช็คให้ดูบ้างนะครับเอาเป็นค่าพลังประตูเลยนะประตูเนี่ยภาพรวมแล้วก็จะเป็น Schmeichel ดีกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นอากาศยานเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะก็จะเป็นเอ่อเช็คดีกว่านะคือร่างเนี้ยปีเตอร์ Schmeichel ถือว่าอากาศยาน drop มากๆนะครับในส่วนของวิธีการเปลี่ยนค่าพลังนะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะถ้าเป็น booster เนี่ยมาตรฐานนะประตูก็มี boost สองอันนะ boost saving goalkeeping เนี่ยพวกเนี้ยก็เด้งไปร้อยห้านะเสียดายมากนะถ้าใช้ boost โค้ดเข้าช่วยอะไรพวกเนี้ยหรือเป็นโค้ดเก้าสิบเก้าก็ตามนะไม่สามารถเด้งไปร้อยหกได้นะโหเนี่ยคือแบบโคตรน่าเสียดายนะจริงๆมันควรจะร้อยหกแล้วเพราะมีสองล่างไงถ้าแบบนี้ปฏิกิริยานะครับโหหนึ่งร้อยนะถือว่าสวยมากนะในส่วนของการโมเครื่องและปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยผมจะลดแบบนี้ละกันอากาศยานมันน้อยจริงๆจะลดออกไปหมดเลยก็ได้นะเพราะมันมันไม่ได้ดีอยู่แล้วผมจะลด จี เค หนึ่ง ด้วยเดี๋ยวสิบเอ็ดพอนะครับแล้วก็ไปเพิ่ม จี เค สาม แล้วกันนะเป็นการจับบอลแล้วก็ reflex ส่วนใครที่อยากจะให้ reflex มันสูงกว่านี้ลด จี เค สอง ได้นะปรับให้ จี เค เอ่อ reflex อ่ะมันกลายเป็น เก้าสิบเก้า แบบเนี้ยผมว่าก็สวยนะเพราะว่ามี เก้าสิบเก้าถึงสอง อันนะน่าจะเหนียวอยู่แล้วแหละคือไม่ไม่น่าจะหรอกใครที่เคยใช้ร่างเก่าอ่ะบอกเลยว่าโคตรเหนียวนะใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะผมแนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่าเป็นประตูที่เหนียวที่สุดในเกมแล้วถ้าเกิดเป็นร่างเก่านะแต่ว่าร่างใหม่ผมไม่รู้จะเหนียวไหมในส่วนของ skill นะผมแนะนำเป็น One Touch Pass Weighted Pass Low Lofted จี เค High Punch นะแล้วก็ Fighting Spirit ถ้า random ได้สัก สองถึงสาม อันตามเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วครบเครื่องแล้วแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีร่างเก่าอยู่แล้วผมแนะนำว่าร่างนี้ข้ามได้เลยนะเพราะว่าร่างนี้มันค่าพลังประตูดีขึ้นไหมดีขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับดีขึ้นเยอะมากแล้วก็อย่างหนึ่งที่ drop ไปเลยคืออากาศยานผมว่ามันก็น่าจะมีผลนะในจังหวะบินเซฟหรือแบบว่าจังหวะอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะมีผลพอสมควรนะมันไม่น่า drop อะผมเสียดายตรงนี้แหละและอย่างหนึ่งอะพอมันไปไม่ถึงหนึ่งร้อยหกผมว่าความน่าเปิดนี่คือแบบลดฮวบอะสำหรับคนที่มีร่างเก่าอยู่แล้ว